สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มีเหรียญ1ศตวรรษหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ไปเปิดรุ่นมานี่ <coughs> เอามาชมกันครับผมว่าผมได้เนื้ออะไร กล่องเล็กๆนะครับ กล่องไม่ใหญ่ พระนี่เต็มกล่องเลย เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม เนื้ออัลปาก้าซาติน ลงยาขอบแดงนะครับจีวรนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หลับตาอธิษฐานจิตนะครับผม สวยๆเลยนะครับดู ข้างล่างนี่ก็ ด้านบนนี่1ศตวรรษนะครับเหรียญ สวยงามนะครับผมดู ฟอนต์ตัวหนังสือนี่สวยเลย ดูด้านหลังครับ นี่ครับ ที่ระลึก ฉลองอายุครบ100 ปีครับผม12 พฤษภาคม 2564 ครับ ข้างล่างก็ อะไรเนี่ย พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับผม หมายเลขโค้ดนะครับ นี่ครับ เลข9ตัวเดียวนะครับผม ชัดๆครับ นี่ครับ เลขเดียวนะครับ สวยๆครับ รุ่นนี้ เก็บได้เก็บนะครับผม เก็บรุ่นละองค์สององค์ครับผมตามกำลังศรัทธาครับผม เก็บด้วยความศรัทธานะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัดจบแค่นี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพูดก็ติดๆขัดๆสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ